ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
บทกลอน 20 ม้วน สื่อประกอบการสอนวิชาภาษาไทย จัดทำโดย นางสาวเฟื่องฟ้าฟุ้งเฟื่อง ครูโรงเรียนบ้านป่าเหล่าประชานุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1ค่ะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วน จำจงดี เอาละค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาฝึกอ่านบทกลอน 20 ม้วนด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆอ่านตาม Krufa กันเลยค่ะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วน จำจงดี เก่งมากค่ะเด็กๆ จากบทกลอน 20 ม้วน มีคำที่ใช้สระไอไม้ม้วน ได้แก่คำว่าอะไรบ้างนะ เราไปช่วยกันหาคำตอบกันเลยค่ะ วรรคที่1ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ มีคำที่ใช้สระไอไม้ม้วน คำว่าอะไรบ้างคะเด็กๆ หาเจอหรือเปล่า ถูกต้องค่ะ มี2คำ ได้แก่คำว่า ใหญ่ และคำว่า ใหม่นั่นเองค่ะ เก่งมากเลย เราไปดูกันที่วรรคที่2เลยนะคะ วรรคที่2ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ถูกต้องค่ะ มี3คำด้วยกัน ได้แก่คำว่า ให้ ไพ และคำว่าใช้ค่ะ ซึ่งเป็นคำที่3 4 และก็5ใช่ไหมคะ ที่เราหาเจอ ไปต่อที่วรรคที่3ค่ะ วรรคที่3มีสระไอไม้ม้วนได้แก่คำว่าอะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะ ได้แก่คำว่า ไฟ ใจ และคำว่าใส่นั่นเองค่ะ วรรคที่4มิหลงไหลใครขอดู ถูกต้องค่ะ มีคำว่าไหล กับคำว่าใครนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราได้10คำแล้วนะคะเด็กๆ ครึ่งทางแล้ว ต่อไปวรรคที่5จะใคร่ลงเรือใบ สระไอไม้ม้วนอยู่ไหนนะ เจอแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ได้แก่คำว่า ใคร่ และคำว่า ใบ เยี่ยมไปเลย ต่อไปวรรคที่6ดูน้ำใสและปลาปู เจอเหมือนกันไหมคะ ได้แก่คำว่า ใสนั่นเองค่ะ วรรคที่7สิ่งใดอยู่ในตู้ สระไอไม้ม้วนได้แก่คำว่า ใด และคำว่า ในนั่นเองค่ะ วรรคที่8มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง หาเจอกันหรือยังเอ่ย ได้แก่คำว่า ใช่ และคำว่า ใต้ เยี่ยมไปเลยค่ะ ต่อไปวรรคที่ 9 บ้าใบ้ถือใยบัว ในวรรคนี้ก็มีอีก2คำใช่ไหมคะ ได้แก่คำว่า ใบ้ และคำว่า ใย ต่อไปวรรคที่ 10 ค่ะ หูตามัว มาใกล้เคียง สระไอไม้ม้วนได้แก่คำว่า ใกล้นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย และวรรคที่ 11 ล่ะคะ เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ในวรรคนี้มีสระไอไม้ม้วนไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ ในวรรคนี้ไม่มีสระไอไม้ม้วนอยู่เลยนะคะ และวรรคสุดท้ายวรรคที่ 12 ของเราล่ะคะ 20 ม้วนจำจงดี มีสระไอไม้ม้วนหรือเปล่า ถูกต้องค่ะ ในวรรคสุดท้ายก็ไม่มีเจ้าสระไอไม้ม้วนเช่นกันค่ะ สรุปได้ว่าจากบทกลอน 20 ม้วน มีคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนทั้งหมดกี่คำคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ 20 คำนั่นเอง เหมือนชื่อบทกลอนเลยใช่ไหมคะ บทกลอน 20 ม้วน เรามาทบทวนอีกครั้งนะคะ ว่า 20 ม้วนของเรามีคำว่าอะไรบ้าง นี่เลย คำที่ 1 คำว่าใหญ่ หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ คำที่ 2 ใหม่ หอมอไอไหมไม่เอกใหม่ คำที่ 3 ให้ หอไอไหไม่โทให้ คำที่ 4 ไพ พอไอไพไม่โทไพ คำที่ 5 ใช้ ชอไอชัยไม่โทใช้ 6 ไฟ ฝอไอไฝไม่เอกไฟ 7 ใจ จอไอใจ 8 สอไอใสไม่เอกใส่ 9 ไหล หอลอไอไหล 10 ใคร คอรอไอใคร 11 ใคร่ คอรอไอใครไม่เอกใคร่ 12 ใบ บอไอใบ 13 ใส สอไอใส 14 ใด ดอไอใด 15 ใน นอไอใน 16 ใช่ ชอไอไชไม้เอก ใช่ 17 ใต้ ตอไอไตไม้โท ใต้ 18 ใบ้ บอไอใบไม้โท ใบ้ 19 ใย และ 20 ใกล้ กอลอไอไกลไม้โท ใกล้นั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเด็กๆ ในเรื่องของสระไอไม้ม้วนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ